ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการสร้าง QR code ฟรีแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับ วันนี้ หลักการของ QR code นะครับ ก็คือ เป็นการ เอาลิงก์มาวาง แล้วก็สร้างเป็นรูปภาพ QR code เพื่อที่จะ ให้ ในการใช้โทรศัพท์นะครับให้เราใช้โทรศัพท์สแกน QR code เพื่อที่จะเปิดลิงก์ หลักการ QR code ก็จะมีแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์หนึ่งนะครับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า hs3lzx.com/qrcode นะครับ ทีนี้ มาดูกันนะครับว่าการสร้าง QR code ง่ายๆ แล้วก็ฟรีไม่มีแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับ มาดูขั้นตอนแรกครับ เราก็ต้องมีลิงก์ที่จะเปิดหน้าเพจหรือว่าลิงก์ที่ต้องการลิงก์ให้ไปเปิดหน้านั้นๆก่อนนะครับ ในส่วนของผมผมสร้างลิงก์ไว้แล้ว ผมสร้างลิงก์ไว้แล้วนะครับ ผมก็ สมมติว่า ผมไปหาลิงก์ ลิงก์หรือว่า URL พูดง่ายๆก็เรียกว่าลิงก์หรือว่า URL นะครับ ตัวนี้ นะครับ พวกนี้เขาว่า ที่ขึ้นต้นด้วย www. จุดจุดจุด .com .co.th .ac.th พวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้จะเป็นลิงก์ ง่ายๆนะหลักการคือ copy URL มาวาง ตัวนี้ผมขออนุญาต copy เว็บนี้แล้วกันเนาะ คัดลอกปุ๊บ เสร็จแล้วผมก็จะเอา ลิงก์มาวางที่ช่องวางเว็บไซต์นะช่องนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกวาง เสร็จแล้วผมก็คลิกสร้าง QR code ครับ เว็บไซต์นี้ก็จะสร้างให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เราต้องการดาวน์โหลด QR code เราจะทำไงนะครับ ผมก็คลิกที่ PNG ครับ เป็นภาพแบบ png.png เสร็จแล้ว ภาพที่เราโหลดมันก็จะลง ตรงแถบบาร์ด้านล่างนะครับ ก็จะแสดงขึ้น ถ้าใครใช้ เบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูว่าภาพนี้มันอยู่ตรงไหนที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกแสดงในโฟลเดอร์ เราก็ได้ภาพ QR code มาแล้ว หนึ่งภาพ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถ Copy หรือเอาภาพนี้ไปใช้ ในการ เปิดให้ สแกนผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จวิธีการสร้าง QR-code แบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า โอกาสหน้านะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจในการสร้างคลิป นี้ต่อไปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ